เขาหากันให้ควักพิมพ์เข็มนิยมตลอดกาล จมูกเดิมๆมิได้เสริมแต่ง นำไปเลี่ยมทองขึ้นคอองค์เดียวเที่ยวทั่วไทย กราบสวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับ ผมแอดมินช่องพระ ยี่สิบห้า ที เอส วันนี้กลับมาพบกับเพื่อนๆเช่นเคยนะครับ เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบสาม เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ วันนี้แอดมินมาพร้อมหลวงพ่อที่นิยมมาตลอดกาลเลยนะครับ คือพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษ เนื้อชินพิมพ์เข็มนิยมนะครับ หลวงพ่อมาในรหัส STWC หนึ่งสองสาม นะครับ เข็มเลี่ยมธรรมจักรนะครับ รับรองได้ว่าองค์นี้นะครับ เขาตามหากันให้ควักนะครับ ผิวใสๆเส้นเสี้ยนละเอียดละเอียดแบบนี้ ใช้เวลาเป็นเดือนเหมือนกันนะครับ กว่าจะนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ พระของแอดมินนั้นอยู่ในเว็บไซต์ พระ ยี่สิบห้า ที เอส ดอท คอม นะครับ ถ้าพบเจอหลวงพ่อพร้อมส่วนลด แสดงว่าหลวงพ่อพร้อมนิมนต์นะครับ ถ้าเกิดไปแล้วไม่เจอหลวงพ่อแสดงว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนิมนต์ไปแล้วนะครับ Facebook พระ ยี่สิบห้า ที เอส และ ไอ ดี พระ ยี่สิบห้า ที เอส โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด นะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพนะครับ เรามาชมหลวงพ่อองค์นี้กันดีกว่านะครับ นานๆมาทีใครได้ไปแอดมินขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ หลวงพ่อนั้นอยู่ในกรอบเลี่ยมเดิมหลังธรรมจักรนะครับ ธรรมจักรนั้นด้านหลังนั้นเรียบร้อย สวยงามนะครับ ยังคงความเป็นกระไหล่ทองได้อย่างชัดเจนนะครับ ขานั้นมีทั้งหมด แปด ขานะครับ แต่ว่าหักไปหนึ่งขานะครับ นั้นก็จะเหลือ เจ็ด ขานะครับ โดยรวมถือว่าสมบูรณ์ องค์นี้เป็นหลังยันนูนนะครับ ตรงนี้จะมีความนูนอยู่เลยเรียกว่าหลังยันนูน จะมียันนูนแล้วก็ยันเรียบนะครับ องค์นี้ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ แอดมินบอกเลยว่าเก็บไว้พศนี้นะครับ อีก ห้า ปี สิบ ปีราคาขึ้นแน่นอนนะครับ พิมพ์เข็มตอนนี้กำลังขาดตลาดนะครับ เส้นเสี้ยนรัศมีชัดเจนนะครับ ใบหน้าคมชัดนะครับ ใบหน้านั้นเป็นจมูกเดิมๆแตะเล็กน้อยนะครับ แขนซ้ายแขนขวาริ้วจีวร ตำหนิพิมพ์มีครบนะครับ สามารถชมภาพนิ่งได้นะครับ ในเว็บไซต์แอดมินไทยเอาไว้อย่างชัดเจน เดี๋ยวแอดมินลงกล้องให้เห็นชัดยิ่งขึ้น อยู่ในระยะประชิดนะฮะเพื่อนๆจะเห็นว่าเส้นเสี้ยนรัศมีนั้น ละเอียด นะครับสวยงามเป็นระเบียบนะครับ สังเกตดูบริเวณตรงด้านข้างของท่านนะครับรัศมีละเอียดคมๆแบบนี้นะครับ ถ้าไปดูของเทียบเนี่ยจะไม่ได้ละเอียดแบบนี้นะครับ จมูกมีแตะเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังคงสวยงามอยู่ ด้านล่างตรงนี้นะครับจะมีรอยนูนนะครับเส้นนูนมาเป็นที่มาของพิมพ์เข็ม นะครับ แล้วก็ข้อเท้าซ้ายด้านในนะครับมีขีดขีดคล้ายๆรากผักชี นะครับ ปลายผ้าสังคติ เส้นล่างนะครับ เชิดขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงหัวไหล่ ด้านซ้ายนะครับจะมีเส้นขีดขีด อันนี้คือตำหนิหลักของ พระยี่สิบห้าพิมพ์เข็มนิยม สวยงามนะครับสวยงาม องค์เดียวจบได้เลยองค์นี้นะครับใครที่ต้องการขึ้นคอแล้วจบจบ นะครับโชว์ได้ไม่อายใครแอดมิน ต้องบอกว่าจบที่องค์นี้แหละ ด้านหลังก็สวยงามนะครับเลี่ยมทองโชว์ด้านหลังได้ด้วย บางองค์ก็คือด้านหลังก็จะเป็นสีคล้ำๆนะครับ แต่องค์นี้ยังถือว่าขาวอยู่ นานๆมาทีจริงๆนะครับนานๆมาทีจริงๆนะครับ ใครได้องค์นี้ไปแอดมินต้องขอแสดงความ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับท่านเก็บพระ ถูกทางแล้วนะครับ โอเควันนี้คลิปนี้นะครับประมาณนี้นะครับ แอดมินก็ขออวยพรให้เพื่อนๆนะครับที่ได้หลวงพ่อไปนั้น มีความสุขมากๆนะครับองค์นี้เด็ดจริงๆนะครับ ผมและหลวงพ่อนะครับขออวยพรให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะครับในคลิปนี้แอดมินต้องลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ